คนที่ดังเป็นสิ
ลบรถลบรถ
สิพาไปใช้ครับวันนี้ครับ
นะครับ
สิพาไปใช้ครับ
วันนี้จะพานักท่องเที่ยวไปดูน้ำมูลนะครับ
น้ำมูล
นะครับ
น้ำมูลไหลหลังสองฟากฝั่ง
หลัง อุบลวาริน
โอ้ย
เรื่องเสียงแคนเสียงเข็น
โอ้
คุยกับไอ้ได้
รถคันนี้รับแต่สาวๆนะครับ
นับแต่สาวๆเหรอครับ
คันนี้รับแต่สาวๆนะครับโชว์สาวๆนะครับ
เคยนั่งไหมครับ
ไม่เคย
ขับเป็นเนาะ
ไม่เป็นสาวกำลังจะก้าวขานี่ไม่กล้าเลยอ่ะ ไปขึ้นคันสี่เร็วๆเชิญค่ะ
ไปคันสองครับ
รับสาวๆไหมคันสองไหน
อะไรนะครับ คนจะกุดโอ้สเบิร์มสเบิร์ม ครับ คือเคยนั่งรถไถอยู่ใช่ไหมครับ
เคยค่ะ
อ๋อปกติเป็นรถไถใช่ไหม
ปกตินั่งแต่เครื่องบิน
อ๋อนั่งเครื่องบินอ๋อ
ปกติเป็นดาวไถค่ะ
เป็นดาวไถ
ไถอะไรคะ เพราะแม่
ยังดีนะไม่ได้อยู่กับนักบิน
ทำไมคะ
อ๋อสีกากอฟเอาไปหมดแล้ว
ชีวิต
เป็นไงครับอ้ายคือว่าครับเองครับ
สุดยอดเลยครับอันนี้เป็นผู้ควบคุมครับ
โอ
คุมโดรนครับเป็นไอ้ไร้สายครับไร้สาย
้ ผู้ควบคุมเนาะ
ครับผมคุมเซิงคุมเซิง ไร้สายไร้สาย
ค่าครีมกันเดี๋ยวจักสั่นครับ
ก็เยอะอยู่ค่ะ
เยอะอยู่ค่ะ โอ้ครับพอคุมท้ายเลยครับ เอาไปแบบครับ
แลแล้วบอกคะ
เฮ้
แลแล้วบอกคะ
ครับ
โอเคแข็งแรงตามสบาย
ผมจะไปขั้นบนครับ หาเนี่ยหาเนี่ย
จะไม่นั่งเด็ดขาดจะไม่ยอมไม่ยอมเอา
เก็บสิครับตอนนี้สิพากันไป เบิ้งสร้างอาบน้ำครับพี่น้อง มีสร้างประมาณจักเสือกครับ
จากอยู่ในโครงการโฮมสเตย์หกเสือกค่ะ
หกเสือกแต่ที่เข้าไปเบิ้งที่ไปเบิ้งเพิ่นอาบนี่ จักเสือกครับ
เพิ่นจะไปจะเสือกอะไรผู้นี่ประท่านได้ถามเรานี่
อ๋อเพิ่นแก้ผ้าอาบน้ำบ่
บอค่ะ
สร้างบ่แก้ผ้าบ่
ต่างกับธรรมดาบ่มีผาใส่
อืม
ไปชวนพลังมาพลังมาอยู่ไป บายบาย มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
เองก็แอบมาให้มัน
อะไรมาถึงอะไรอ๋อ
เข้าร่มอ่ะ
ว่านึกว่าจะให้ถือให้
ไม่เด็ดขาด ตอนออกตัวนี่แหละ
หัวโดนมัด
ปกติเสียงดังเลยมื้อนี้ตัดท่อออกเด้ โอ้ใครแน่มื้อนี้ตัดท่อออกเสมอเสียงมาสั่นมันรถยิบคอปเตอร์
นี่ล่ะที่พาไปเบิ่งสร้างอาบน้ำ เพิ่นสูสบู่บ่ครับ
บ่ค่ะถูบ่ได้ดอกเอาแต่น้ำสาดใส่
บ่ถูเนาะ
นี่ค่ะเป็นสั่งโฮมสเตย์ตัวหนึงค่ะ
เอาเสาไอ้คนเก่า
ค่ะ นี่น้องน้ำผึ้ง
ซื้อว่าจังไหนวะครับนี่
น้ำผึ้ง
น้ำเพิง
ค่ะ
ฮันนี่ฮันนี่
ตอนรามใช่ไหมมันเลี้ยวหัว
เพื่อนเขาสามเชือกเขาออกไปเมื่อเช้านี่ ออกไปเล่เมื่อเช้า
ครับ
เพื่อนเขาบ่ได้เขาโครงการ
เต้นเป็นจังหวะหัวใจเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเสียงรถเนี่ยตับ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  โอ้ หัวซักหัวความหมด
เตะนี่เลย
บ๊ายบายให้กล้องด้วยนะคะ
บ่ต้องเครียดบ่ต้องไหวเด้อพ่อใหญ่ป้อมอ้าย ค่อยๆไป นี่คือเฮาไปฮึดไปหน้านะธรรมดาธรรมดา ปกติน้ำท่วมมาได้ค่ะหัวหน้า
อันนี้บอครับ
ค่ะ ลงมาหอดเที่ยงนี้น้ำท่วมมาได้ในทุกปี
โอ
ปีนี้วาสนาดีแห้งบ่ได้เห็นบ่เฮ็ดหน้าบ่ได้
้
ทุกปีในเขาว่าซั่นนี่ ลอยน้ำเกี่ยว
ข้าวอะไรเขาก็ออกรวงแล้วเนี่ย
ค่ะ มันแรงนึงนี่
อืม
ก็เลย
ข้าวพันหยังคือมันออกรวงแล้ว
เขาอัน6 5 6 6 สา เขาใช้นาดไหมค่ะ
อ๋อเหมือนข้าวหน้าปังอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ค่ะใช่นะตัง
ตอนมันออกรวง
มันแรงมันก็เลยกำลังออกปกติน้ำท่วมกับหยาดเกี่ยวหยาดน้ำ อย่างนี้สวย เออไม่ได้นะกระตุกตุบเลย ตกยังไม่ถึงขึ้น เปียกขนไป ไม่ได้นะ โดนหัวแม่นะ ถึงแล้ว
นี่ละเขาเอ่นว่าทุลักทุเลทัวร์ครับ ท่องเที่ยวเชิงลำบาก
เชิญอนุรักษ์ อนุรักษ์ความลำบาก
ท่องเที่ยวเชิงอุตสาหะถ้าไม่มีความอุตสาหะมาไม่ได้
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับนั่งรถไถหน้ามาแล้วก็คุยกันเรื่องราคาเข่า
ค่ะ
มันมีราคาออก คุยแต่ราคาเข่า
เขาหน้าปัง
<laughs> เอาหน้าปัง
เกี่ยวบ่ได้เห็นบ่นี่เบิดแล้ว
อ๋ออันนี้เริ่มเกี่ยวแล้วเนาะครับ
เกี่ยวแล้วนี่ อันนี้ข้าวเหนียวบ้างนี่
เกี่ยวแล้วแล้วก็ดำไหมบ่ครับอัน
เกี่ยวแล้วเจ้าน้อยกระตุกด้ามไม้อีกเพราะมันมีคลองนี่คลองหมดนี่
ดำ อ๋อ
ก็สิเฮ็ดอีกเห็นว่ามันบ่ได้ราคา
เนาะ
คลองหมดสิ
ถ้าเฮ็ดหน้าปี้เทื่อเดียวเด้บัด
หน้าปีเทื่อเดียวกับเฮ็ดทั้งเทิง
อ๋อ
อันนี้หน้าท่าม
หน้าท่าม
เฮ็ดได้สองเทื่อ
น้ำคือนา
ยอด
ไอ
ยอด
ฮอดแล้วพี่น้องป้องป้าย รู้สึกจังไหนแน่นี่ รู้สึกจังไหนแน่ครับ
โอเคครับเยี่ยม
คักอยู่บ่ครับ
สนุกครับ
เยี่ยมบ่
เยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะ
เยี่ยมบ่ ม่วนบ่
ม่วนค่ะ
มวนค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะที่นั่งรถแบบอย่างเงี้ย
โอ้ ปีนี้จักรอบแล้วครับนักท่องเที่ยวแม่
มาฟังมือเลยแหละจะเริ่มนะครับกำลังเริ่มนี่แหละ
รอบแรกบ่ เริ่มเนาะเออครับ
ครับ เพิ่งเริ่ม ตัวเทือกมาท่านยินหรอก
ครับ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
<laughs> ผมมาค่อย เนี่ยบ่ค่อยอยู่บ้านน้ำนะก็บ้านนี่
ครับ
นี่แหละ
ไปเบิ่งสร้างครับ